เล่นกับน้องเบาๆแห้ง อืม อืมเล่นกันในบ้านเนี่ยเนาะ ฝนตกทั้งวันเลย อืม เนาะ เนี่ย เล่นกันเลยเล่นพี่แห้งนี่แหละ เล่นกันเบาๆแล้วลูก โอ้ โอ้ อืม อีกตัวหนึ่ง ตัวเด็ด อืม โอ้เก่งเก่งจริงๆฮะ อืม อ่ะจะลงได้ยังเนี่ย จะปีนขึ้นไปทำอะไร มาลงมา มาลงมาลงมาลงมาลูก มาลงมา อืม อืมลงมาลงมา อ่ะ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 ลงมาลงมาเออเออ อะไรล่ะ ทำไม อะไรกัน เออนี่ทำอะไรเกรงใจพี่กี้มั่งเนี่ย อืม โอ้ยไม่มีใครเล่นกับพี่กี้เลยเหรอลูก โอ้ยมีใครเล่นกับพี่กี้เลย อืม เนาะอืม อ๋อ นั่งดูน้องเล่นนะกี้ เออ นั่งดูน้องเล่นเนาะเออ ยายกี้ใจดีเนาะ อืม อืม ไปดูที่พี่ต้นทำอะไร พี่ต้นป่วยวันเนี้ยโอ้ ฮะ พี่ต้นป่วยพี่ต้นหายยังวันเนี้ยโอ้ ฝนก็ตกแมวก็ป่วยเอ้ย มานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย หืม โอ้ย เนาะเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นไฟเนี่ย ฮะ โอ้ย มาลง ไม่มีที่จะเล่นกันแล้ว อ่ะ หนูไม่เล่นกับใครใช่ไหม หนูนั่งดูวิวฝนตกไป ใช่ไหมลูกอืมสบายสบาย หืม โอ้เขียวขจี อืม ไหนดูหน้าหน่อยสิ หน้าคนสวยน่ะโอ้ย ไหนหน้าคนสวยไหนคนสวยล่ะ คนสวย อืมโอเคโอเคโอเคแค่นี้แหละ อ่า สวัสดีค่ะ สวัสดีครับลูกแมวคุณนายสามสี โอ้ อ้าวเขานอนกันนะเข้มหนูไม่นอนไงวันเนี้ย ฮะดูเนี่ย ดูหนูดูหน้าไอ้จางอ่ะโอ้ยดูจางนอน ไม่สนใจเนี่ย โอ้ย เอ๊ะ เอ้ยหนุ่มเชก หนุ่มเชก หลับตาพิมพ์เหรอลูก อากาศเย็นสบาย อืม อ่ะไอ้หนูเข้ม รูปหล่อ เอ้ย เขานอนกันหมดเลยหนูไม่นอนเลยเนี่ยฮะ มัวแต่ทำความสะอาดอยู่ ไปไหนมาเนี่ย หืม ไปทำอะไรมาอ่ะอ่ะโอ้ย หืม นอนสบายนะวันนี้เนาะฝนตก อืม หลับกันพิมพ์เลยโอ้ย เป็นตาหักเนาะ เป็นตาหักบ่ล่ะ อ่ะนั่นนั่นอ่ะ อ่ะ โอ้ ลูกคุณนายสามสีนี่เป็นตาฮักเนาะ ตอนหลับก็น่ารักนะคะ ตอนตื่นนี่โอ้โห ไม่รู้ลูกแมวหรือลูกลิง ฮะ เข้ม เข้ม หนูลูกแมวลูกลิงลูก หืม หนูลูกแมวหรือลูกลิง อืม ทำความสะอาดขนนี่จะนอนได้หรือยังเนี่ย คนอื่นเขานอนกันหมดแล้วเนี่ย อ่ะ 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 อืม อืม จะนอนได้ยัง อ่ะ หนุ่มเสกตื่นเลย อ่ะ แป๋วแหววเลย จะนอนแล้วไง อ่ะ นอนก็นอนพี่ไม่กวนละ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะคะ มาแล้ว บ๊ายบายดิ ทำหน้าหล่อๆดิ บอกว่าเร็วๆ พี่ปิดคลิปละ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามผมด้วยนะครับ